ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันพุธที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องงานกิจกรรมนะครับ งานกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็นงานไหว้ครูบูรพาจารย์จัดขึ้นที่วัดชัยนา นะครับ วัดชัยนานะครับ ก็คงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วของทุกท่านนะครับ นะครับ วัดชัยนานี่ก็มีนะครับอดีตนะครับ เป็นอดีตนะฮะพระเกจิคณาจารย์ผู้มีอาคมเข้มขลัง นะครับ ที่โดดเด่นมีความ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ในการจัดสร้างตะกรุดนะครับ ตะกรุดและ ปลัดขิกนะครับ ให้ได้ เล่นหาเก็บสะสมกันอย่างกว้างขวางนะครับ ก็คือพระพุทธวิริยากรนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อตัดปวโร พระเกจิคณาจารย์ นะครับ ที่ถือว่าเป็นองค์ปฐมต้นแบบนะครับ ของพระเกจิคณาจารย์นะฮะของสายเมืองเพชรบุรี นะครับ ก็ต่อเนื่องเชื่อมโยงมาจนถึงนะครับ พระครูสารธรรมนิเทศนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของพระอาจารย์ทิมวรจิตโตนะครับ ถือว่าเป็นธรรมทายาทในศาสตร์สายวิชานะครับ ที่ได้รับ สืบทอดต่อเนื่อง นะครับ ให้ได้นะครับ มีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหา นะครับ กันอย่างมากมายนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะถือว่าวัดชัยนาเนี่ยนะฮะเลขตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสอง หมู่สอง ตำบลบ้านในดง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ตามประวัติก็กล่าวกันว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นนะครับ โดยคณะราษฎรนะครับ เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก็คือประมาณสัก หกสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดใหม่ นะครับ ก็เจริญรุ่งเรืองนะฮะ ก็โดยมีลำดับเจ้าวาดองค์แรกก็คือหลวงพ่อตัดปวโรนะครับ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะที่มีตำนานเล่าขานสืบทอดต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน นะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะมีการจัด งานไหว้ครูบุรพาจารย์ก็ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับในคืนก็คือในวันพรุ่งนี้นะฮะท่านใดสะดวกหรืออยู่ใกล้หรืออยู่ใกล้ชิดติดกันก็ นะครับ ถ้าทราบข่าวแล้วก็สามารถที่จะไปร่วมงานพิธีได้นะฮะพรุ่งนี้นะฮะก็ถือว่าผมจะต้องไปลงงานทำทำงานภาคสนามนะครับ ก็ถือว่างานนี้เป็นงานกิจกรรม นะครับ เราก็คงจะต้องมีเรื่องราวนะครับให้มาบอกกล่าวเล่าถึงกันนะครับก็คงจะต้องไปสัมผัสจับต้องก่อนนะครับ ในการจัดงานไหว้ครูบูรพาจารย์ครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับเขาก็มีการนะครับ มีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับมีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะฮะ ดังนี้ นะครับก็คือนะครับ เหรียญพระลักษณ์ นะครับก็คือเหรียญพระลักษณ์นะฮะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับหยิบ หยิบยกคอนเทนต์นะฮะที่เขาทำเอาไว้อยู่ในกลุ่มลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทิม นะครับพระอาจารย์ทิมนะฮะ ก็ให้ได้ติดตามหานะฮะก็ถือว่า มีการจัดสร้างวัตถุมงคลต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็คือหลังจากการมรณภาพของ หลวงพ่อตัดปวโรนะครับก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็มีการจัดงานไหว้ครูบูรพาจารย์เนี่ยนะครับต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาหลายปีแล้วนะครับ ในครั้งนี้ผมจึงจะมีโอกาสนะครับได้ไปศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ก็ถือว่า ก็ยังเป็นที่ทราบนะครับก็ต้องบอกว่าชื่อเสียงกิตติคุณนะฮะ คุณวุฒิวัยวุฒิธรรมวุฒิของพระอาจารย์ทินวรจิตโตน่าจะอยู่ในกรอบจำกัดนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะกรอบจำกัดนะฮะในเมืองเพชรบุรีเสียมากกว่านะครับเพราะว่าจากการที่เราสืบเสาะตามหาข่าวข่าวเนี่ยก็ยังมีท่านผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ สายพระใหม่ยังไม่ค่อยทราบกันนะฮะก็ครั้งนี้เขาก็จะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญปั๊มรูปไข่ไม่มีห่วงนะครับ ไม่มีห่วงนะฮะก็เป็นพิมพ์พระลักษณ์หน้าทองเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับ ก็ด้านหลังองค์ยันลอยจาริขิตนะฮะก็ผม หยิบยกขึ้นมาให้ดูพอประมาณก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปโรงงานภาคสนามกันนะครับก็คงมีอะไรก็คงจะได้เก็บข่าวนะครับเก็บข่าวมาทำงานประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นงานกิจกรรมนะครับก็ถือว่าครั้งนี้เราบอกกล่าวเล่าถึงก่อนถ้าท่านใดนะฮะว่างพรุ่งนี้อยู่ใกล้หรือไม่มีอะไรก็ ตรงไปที่วัดชัยนานะครับ เดิมทีวัดชัยนานี่เขาก็เป็นเขตเขตตำบลที่ติดต่อกับของ บางปะเขานะฮะบางปะเขาถ้าบอกว่าบางปะเขาเนี่ยทุกคนจะรู้จักวัดบางปะเขากับ วัดตันกงนะครับของหลวงพ่ออุ่นนะครับสุขกาโมนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็คงจะต้องหยิบยกคอนเทนต์นะฮะที่เป็น นะครับกิจกรรมงานกิจกรรมนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า จะมีข้อมูลรายละเอียดมานำเสนออะไรกันนะครับพรุ่งนี้ขอให้ได้ลงงานภาคสนามก่อน นะครับให้ได้ไปทำความรู้จักกันก่อนนะครับแล้วเราก็คงจะต้อง มีการไล่เรียงเคียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆนะฮะที่สามารถที่จะมาทำเป็นงานกิจกรรมให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อน นะครับ ก็ยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับก็ยังไม่ต้องเชื่อผมนะฮะก็ให้ได้ศึกษานะฮะก่อนสะสมต้องแบบนี้ก็ถือเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับ นะครับที่มีความน่าสนใจนะในสายพระใหม่นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะถ้าท่านใดนะครับ จะเล่นหาเก็บสะสมก็ถือว่าตรงช่วงนี้ก็ยังเป็นยุคต้นๆนะครับแม้แต่ยังมีการจัดสร้างวัตถุมงคลต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาเป็นสิบปีแล้ว นะครับก็ถือว่านะฮะ เรายังตามกันทัน นะครับเรายังตามกันทันนะสัมผัสจับต้องกันได้นะฮะ ในราคาที่ไม่แพงนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมยังถือว่าเป็นของดีราคาถูก นะครับในส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็ยังจะมีของฟรีก็มีในโลกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าพรุ่งนี้เราจะมีอะไรนะครับอ่ะเราลองมาดูใบรายการการจัดสร้างก่อนนะครับ นะครับก็น่าจะมีให้บูชากันในพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับ นะฮะบางอย่างนะครับก็คงจะเต็มหมดแล้วนะอย่างที่เห็นเนี่ยเนื้อทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างเก้าองค์นะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดงเต็มนะฮะสิบเก้าองค์นะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน นะครับจัดสร้างตามปีพศหรือเปล่านะหกสิบหกเหรียญนะฮะก็เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้ออาบาก้านะครับจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเหรียญราคาเหรียญละสามร้อยบาท นะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็สำนึกคุณจองหนึ่งร้อยเหรียญ ก็รับ นะครับ เนื้อเงินหลังเรียบนะเออน่าจะเป็นหลังเรียบหนึ่งเหรียญนี่เขาน่าจะจะพิมพ์ผิดนะครับหลังเรียบ นะครับ นะฮะก็จะสร้างจำนวนนะครับ หนึ่งพัน เหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยบาทอ่าราคาถูกนะครับเล่นหาได้ นะครับก็ชุดกรรมการเต็มนะครับสี่สิบเก้าชุดนะฮะก็มีสามเหรียญนะครับเหรียญละชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ตกเหรียญละห้าร้อยบาท นะครับก็ลองดูนะครับก็เหรียญ นวโลหะไม่ตัดปีกสี่สิบเก้าเหรียญแจกคณะทำงานอุ้ย พรุ่งนี้เราจะมีวาสนาได้เหรียญนี้ไหมเนี่ยอ่า นะครับ ก็ถือว่า จัดสร้างไม่เยอะนะครับจัดสร้างไม่มากนะครับก็ ราคาถูกสุดก็หนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าสามารถจับต้องได้นะครับ นะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับมีสร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญพรุ่งนี้ก็น่าจะหมด จบกันนะฮะอ่าพรุ่งนี้ผมคงจะได้สักสองเหรียญสามเหรียญนะฮะ นะครับเพื่อเพื่อไปแล้วอย่าให้เสียเที่ยวนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะฮะในวันนี้นะครับในวันนี้เราก็คงจะประมาณนี้ในการบอกกล่าวเล่าถึงนะครับที่เป็นงานกิจกรรมนะครับบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นงานกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับก็ถือว่าเขามีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับในกลุ่มลูกศิษย์ นะครับถ้าท่านใดที่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ก็ต้องลองติดตามหาดูในเพจนะฮะก็จะมีเพจนะครับ มี Facebook กลุ่ม Facebook ก็คือศิษย์พระจันทิมนะครับวัดชัยนาจังหวัดเพชรบุรี นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักนะฮะที่ จะแม้จะไม่โด่งดังมีชื่อเสียงกันอยู่ในวงจำกัดก็ถือว่าน่ามีความน่าสนใจที่จะจับตามองดู นะครับสำหรับ ท่านสมาชิกที่กำลัง นะครับจะหาพระเกจิคณาจารย์ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ นะครับที่อายุอานามยังไม่มากนะครับก็ถือว่ายังมีระยะเวลาในการยืน นะครับ ในวงการพระเครื่องสายพระใหม่เนี่ยได้อีกหลายสิบอีกอีกหลายอีกหลายปี นะครับอีกยี่สิบปีสามสิบปีนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่ง พระเกจิคณาจารย์ที่สามารถเล่นหากันได้แบบยาวๆนะครับพอถึงเวลาวันนั้นถ้าเวลาพี่สุดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะอะไรก็ฉุดกันไม่อยู่นะครับก็ถือว่า ก็ต้องให้ได้ติดตามกันนะครับตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับก็ถือว่าตอนนี้เป็นยุคต้นนะฮะก็ยุคต้นก็ให้ได้ติดตามกันดู นะครับวันนี้ผมก็คงจะต้องมาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวงานกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับให้ได้ทราบกันโดยประมาณนี้ให้ได้เก็บข้อมูลเอาไว้นะฮะพรุ่งนี้เราไปลงงานภาคสนามกันแล้ว นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุป เรื่องราวทั้งหมด นะครับมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ได้ นะครับ รับทราบรับทราบกันไว้นะครับรับทราบกันไว้นะฮะ ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับถ้าเราจะมีเรื่องราวงานกิจกรรมอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็ให้ได้ติดตามกันนะครับหรือจะมีคลิปเรื่องราวของพระเกจิคณาจารย์ท่านใดองค์ใดนะฮะก็อย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่าผม มาช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ นะครับของ พระเกจิคณาจารย์เมืองสายเพชรบุรีแล้วเราคงจะต้องได้มา บอกกล่าวเล่าถึงพระเกจิคณาจารย์สายเมืองเพชรบุรีเนี่ยผมเคยพูดถึงหลวงพ่ออุ่นวัดตันกงเป็นหนึ่งองค์แล้วนะก็ยังจะมี อีกหลายๆองค์อีกหลายๆท่านที่เราสามารถจะบอกกล่าวเล่าถึงกันได้นะครับก็ถือว่ามีสตอรี่เรื่องราวให้ได้ ติดตามกันนะครับ นะ สุดท้ายนี้นะครับก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ